สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนทำบาร์บีคิวกุ้งย่างซอสหม่าล่า เมนูสายตี้ที่ทุกคนต้องลอง เริ่มจากการเตรียมกุ้งกันก่อน ดึงหัวออกเลยครับ จากนั้นก็แกะเปลือกเขาออก แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มลงไปที่หลังเลย แล้วก็ดึงเส้นดำ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาไปล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะ จากนั้นก็เอามาเสียบไม้ได้เลย ผักผลไม้ที่เราจะใช้ก็จะมีสับปะรดพริกชี้ฟ้า หอมหัวใหญ่ และสุดท้ายมะเขือเทศราชินี ทีนี้ก็เสียบไม้ตามสะดวกเลยครับ เอาละเสียบไม้ครบหมดแล้ว ต่อไปเราจะไปทำซอสบาร์บีคิวหม่าล่ากัน ส่วนผสมก็จะมีซอสมะเขือเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ซอสพริก หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลทรายแดง ห้า ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สาม ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว สอง ช้อนโต๊ะ ทีนี้เราก็จะใส่พริกหม่าล่า พริกปาปริก้า และก็พริกไทยดำลงไป ใส่ได้ตามชอบเลยนะครับ ได้แล้วครับ ซอสบาร์บีคิวหม่าล่า ไปเอาไปย่างกันเลย ทาเนยลงไปให้ทั่วๆกระทะ ทีนี้ก็ทาซอสลงไปทีละด้านนะครับ ให้ฉ่ำๆเลย ระหว่างย่างก็ให้พลิกไปพลิกมาด้วยนะครับ เขาจะได้สุกทั่วถึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ บาร์บีคิวกุ้งย่างซอสหม่าล่า